จ้ายายนั่นเสียตามาได้แปดปีจ้า ข้านี่ไอ้แบบว่าก่อนมันจะเสียตามันนี่ฉันนอนเล่นในตุในกระถุนแล้วก็มันไม่มีมีมีเหมือนลมเข้าตาแล้วก็เป็นเม็ดขี้ดินเข้าตาแล้วก็ไปล้างหน้าล้างตาก็มันก็ไม่หาย เขาบอกว่าดินเข้าตาให้ไปตักน้ำใส่ขันมากับมันลอยตามันก็ไม่หายแล้วก็มืดพลุบมาแต่นั้นเลยจ้ะ ตาก็ตายไปแต่เจ็ดแปดปีเหมือนกันยายก็ตาบอดมาแต่เจ็ดแปดปีเหมือนกัน ไม่หายก็สู่กรรมสู่เวรทรมานอยู่แบบมันแหละ อยู่ไป คลำกินกลุ่มกิน ลูกเขาทำให้กินก็บอกว่านี่โมเขาไว้นี่เด้อก็ฝาขี้แห่เป็นแนวอยู่ในกินเอาไว้ก็พาเนี่ยเขาไปทำงานทำการแม่ก็คลำกินเอาแต่บ้านนี่ค่อยขึ้นค่อยลงลูกชายคนที่ยืนนี่บอกว่าแม่ไปกินน้ำไปขอนแก่นไปหาหมอให้ทำให้ตาแจ้ง เพราะนี่ลูกชายใหญ่ก็เลยว่าแง้มแม่จะเอาไปได้ไหมแม่ก็สูบเอาแม่ก็กลับบ้านก่อนไปบึงโบสถ์แล้ว เอาแม่ก็กลับบ้านก่อน คันนี้แกที่กลับไปกลับมาเนี่ยแกที่สุบ มาใจยายดีกลุ้ม ไม่เหนื่อยไม่ล้าไม่เป็นอะไรเลยแต่เขาเลยไปกับลูกชายลูกชายพ่อไปถึงหนุนปุ๊บ ก็ไปหาอาจารย์ใหญ่อาจารย์ใหญ่ก็ให้ขอคำตะมูกให้ยายคำตะมูกจ้ะตาไม่เห็นทำไมถึงคำเห็น เห็นครั้งที่หนึ่งก็คลำแล้วครั้งที่สองก็ไปคลำก็ถูกเหมือนกัน แต่ก็เห็นแงนขึ้นไปบนหนุนเห็นแสงฟืนแสงไฟสว่างสว่างหายฉันตื่นฉันลำฉันก็ตื่นก่อลำยังไงแล้วฉันไม่เคยกลัวเลยในฉันจิตตาดีอยู่แล้วนี่คือน้องสาวยายเรมยายปุ๊กนี่ ให้นี่ฉันก็เที่ยวหล่อๆเขาตำบานตำชงบอกว่าทำไมเขาก็มาถามฉันเมื่อบ้านน้องเอเนบน้องทะเปบน้องทะแกไก่เคียงเรื่องคางเขาก็สะอ่อนเห็นยายเดินปั๊บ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 ยายทุกที่ไม่มีเดินใหม่ใช้กระถาโต๊ะไปทั่วที่ ไปโอ้เขาบอกว่าดีดีเนาะว่าแกเป็นยังไงค่อยดีว่าพระเจ้าช่วย เขาบอกเขาอย่างนี้แหละจ้ะพระเจ้าช่วยพอตามองเห็นปื้มฟืนอยากหาไว้ให้ลูกพักอยากหาไว้ให้ลูกเขามาเขาจะได้มาทำกินกันดีใจมากๆ <laughs> พระเจ้าอยู่ในใจฉันนะ ไม่ได้อยู่ในมือฉันนะอยู่ในใจฉันนะ ฉันไม่ทิ้งฉันไม่ลืม เดินไปก้าวไหนฉันก็เรียกหาแต่พระเจ้า ดีไม่ดีละปีนี้ ถ้าลูกไม่หามจะไปช่วยเขาดำหน้าพร้อม <laughs> ฉันดีใจมากถ้าฉันนอนก็หลับแต่ก่อนนะฉันนอนไม่หลับ ตาฉันไม่เห็นนี่ฉันนอนไม่หลับเลยฉันคิดมากไง แล้วฉันก็ไม่เห็นหน้าหลานแล้วก็จะไม่เห็นหน้าโน่งว่าใครจะทำไงไปก็ช่างฉันจะเอาพระเจ้าองค์เดียว จ้าเอาพระเจ้าองค์เดียวพระเจ้า อวยพรช่วยเหลือลูก หูแจ้งตาใสขึ้นมาเลยค่ะสวัสดีค่ะเลยจ้า